ผมไม่มีอะไรทั้งนั้นอะคลิปเนี้ยกูมาบ่นล้วนๆคลิปเนี้ยกูมาบ่นล้วนๆเลยกูมาบ่นแบบล้วนๆแบบล้วนๆเลยอะกูมาบ่นเนี่ยเหี้ยสัตว์เหี้ยนี้กูเริ่มจากใครก่อนดิเหี้ยที่มันโม้ตัวเองอะไอ้เหี้ยนี่โง่ชิบหายเลยสัตว์ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ใช่สายลับไอ้ควายเอ้ยโง่ไอ้ควายนี่สไปโนยโง่ไม่ใช่สายลับเยอะเอ้ยควายเอ้ยสายลับพ่อไงสายเขาอุตส่าห์มาให้ข้อมูลควายไอ้เหี้ยนี่อ่ะเริ่มจากเออไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลยละกันมากกว่าใช่ไหมขีดจำกัดของ เอ อาร์ บี เอส อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ถูกแล้ว แต่พลังมันนะก็เยอะแล้วนะ อันนี้แหละคือสิ้นสุดแล้วความเก่งอ่ะมันอยู่ที่นี่แล้วอ่ะก็เข้าใจนะไอ้ที่นี่อย่ามีตัวละครเก่งๆของตัวเองแต่มึงก็เป็นคนอวยขนาดนั้นนะเออไอ้เหี้ยมึงจะเอาเหี้ยอะไรกับเกม เอ อาร์ บี เอส ตั้งหนาวะไอ้สัสแค่เนี่ยเออไอ้สัสมึงบอกว่าพลังเยอะกว่าแล้วมึงโดนไอ้เหี้ยนี่มึงโดนเฮลสไปโนข้ามมึงหมายความว่าเหี้ยอะไรวะไอ้สัสเหี้ยถ้าเจอระยะไกลที่แม่งกระโดดเป่าตกโอ้โหเวทีไปละหัวบอกตรงๆนะถ้าพลังของเฮลสไปโน original อะอยู่ที่เครื่องหมายคำถามแค่นั้นแหละเครื่องหมายคำถามก่อนที่จะมันคือก่อนที่จะไป infinity แต่ฉบับ เอ อาร์ บี เนี่ยมันโดน nerf มันเลยพลังเหลือเท่านี้โดน nerf เยอะด้วยคือมึงนิสัยไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ต่างเหี้ยอะไรกับไนท์เลยอะไอ้แต่มึงอวยตัวละครพอๆกันเลยอ่ะไนท์เนี่ยเป็นเพื่อนผมมาก่อนแล้วเขาก็เคยอวยตัวละครแบบ infinity ขั้นแปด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 เออประมาณนั้นแหละถ้ามึงจะบอกว่าก๊อปไปได้เดี๋ยวไอสัตว์รู้รู้มึงรู้ไหมเฮียไม่เคยเลยอ่ะสัตว์เอ้ยกูมึงไม่ให้เกียรติตัวละครกูเลยไอสัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยนี่เกี่ยวเหี้ยอะไรวะไอ้ป๊อปเออเขาไปเกี่ยวไม่ใช่ไม่ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกับเรื่องนี้ไอ้สัส นะแล้วเทพเจ้าเครื่องจักรก็บอกว่าพลัง นะเออ สัตว์ มึงเอามึงเอาใหญ่ละสัตว์มึงเอาใหญ่ละไม่ไหวละเหี้ยอ่ะคลิปนี้โดนแกงอ่ะอ่ะโดนแกง กูขอบอกตรงๆนะ เฮลส์บึกอะ ไม่ใช่คนที่ปราบเฮลสไปโนได้เว้ยควายเหี้ยวันเนี้ยกูบ่นกูหัวร้อนไม่ไหวละเหี้ย มึงจะอวยเหี้ยอะไรนักหนาวะกูก็เข้าใจแหละว่ามึงอยากมีตัวละครเก่งๆเป็นของตัวเอง แต่มึงก็อวยมันพอดีพอดีหน่อยดิไม่ได้บอกว่าพลังระดับเหี้ยกะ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  what the fuck ประมาณนั้นไหนเหี้ย แม่ ไหว
อะไรน่ะ แสดงจบแล้ว อะไรเหรอ ภาคเลย เนี่ยเดี๋ยวครับเฮ้ยนี่มันเฮลสไปโน สไปโน จะนี่มันเก่ง เอาละนายอยู่ที่นี่ก่อน เดี๋ยวฉันไปหามันฉันสู้กับมันเองโอเคครับ เดี๋ยวนี้น่าจะเฮลสไปโน ใช้มือได้ เทพเจ้าคนห้า
อีกอย่างนะสไปโน เฮลสไปโนเป็นบน เอ ไอ เวทคอมมันไม่เก่งกว่ามือถือเยอะแค่นั้นแหละ
ช่องนี้ จุดเกมไม่อยากโดนเบน จงมอบตัวซะ ไม่หรอก นี่ใช้ทำแรงเยอะ คืนชีพได้เจ้ากา อะไรน่ะ เฮ้ยอะไรน่ะเอ้ยกับเสียงไปละอ้า โอเค
คืนชีพได้พ่อมึงไงสัตว์ไอ้เหี้ย เฮลสไปโนมันก็คืนชีพได้ไอ้โง่
ฉันก็ชนะแล้ว
ชนะพ่อมึงไงสัตว์
อันนั้นนะ อะไรเหรอ ไฟโด แจมันอยู่ที่ไหนไม่รู้ฮะ จริงเหรอ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ
ไอ้เหี้ยถ้าเฮลสไปโนตายมันก็มีอีกตัวหนึ่งอะ วาเดอร์อะเออไอ้เหี้ย แล้วยันนะคนที่ปราบกูบอกให้อะกูจะบอกให้ให้ถ่ายใครไปปราบเฮลสไปโนได้ ถึงแม้ไอ้พลังไอ้เหี้ยนี่เยอะอะ แต่ไอ้เหี้ย ถึงแม้ไอ้เหี้ยนี่พลังน้อยกว่าแต่มันก็ชนะได้อยู่ดีไอ้สัส พลังเก้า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  what the fuck แต่มึงก็ไม่ใช่คนที่ปราบเฮลสไปโนได้แค่นั้นแหละ ส่วนอีเหี้ยนี่ก็อีกคนมึงไม่ใช่คนที่ปราบเฮลสไปโนได้คนที่ปราบเฮลสไปโนได้อะไม่ใช่สไปโนด้วย ไม่ใช่ตัวเหี้ยอะไรทั้งนั้นอะไม่ใช่เทพเจ้าปาโตไม่ใช่เทพเจ้าตาตันไม่ใช่ไม่ใช่เออไม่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 ใช่ทุกอย่างอะนะ เทพเจ้าข่อยก็ไม่ใช่อ่ะ รู้ไหมอะไรเทพเจ้าอะไร กูขอบอกตรงๆเลยนะว่า คนที่ปราบเฮลสไปโนได้อ่ะมีแค่คนเดียวครับ เทพเจ้าซีดเทพเจ้าซีดขอบไอ้โง่เทพเจ้าซีดปราบได้ควาย เทพเจ้าซีด เทพเจ้าซีดอ่ะเออเออเทพเจ้าซีดอ่ะฆ่าปราบเฮลสไปโนได้เว้ยควาย มึงไม่ได้ปราบเฮลสไปโนแค่นั้นแหละมีแค่คนเดียวอ่ะที่กูคัดไว้แล้วอ่ะไอ้เหี้ย มีแค่คนเดียวอ่ะที่ปราบเฮลสไปโนได้คิดมานานแล้ว เป็นพี่ซีดอ่ะ เหี้ย เหี้ยจริงเลย ไอ้เหี้ยถ้ามึงจะไป อวยตัวละครไอ้สัส เบื่อไอ้เหี้ยเออจบคลิปนี้ไปที่นี่แหละวันนี้ไม่มีเหี้ยเลยมาบ่นนี่แหละสัส อ่ามันจะมีอีกตัวหนึ่ง Hell Spino True Form Get Concept แป๊บหนึ่ง แค่นี้แหละเออเดี๋ยวจะไปโนร่าง True Form ดูเหมือนวิทย์วสิทธิสังเขาจะเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนอะไรวะเขาจะเปลี่ยนหน้าตากลับไปเป็นอันเดิม ไม่รู้ดิมันเป็นอันเดิมแล้วอ่ะเนี่ย มันเป็นรูปภาพแมวละ อืม ซีดซีดวันสันอะ มึงอย่าไปซีดไม่ควายเฮียเฮียโง่ อ๋อได้ไรเฮียกูเบื่อกู เบื่อแล้ว
I'm gonna be butt ass naked.
กูเบื่อแล้วไอ้สัตว์แม่งไอ้อาร์มก็บอกว่าพลังระดับนู้นพลังระดับนี้กูก็ว่าแสดงว่ามึงมึงอะอยากมีตัวละครที่เก่งๆของตัวเองถ้ามึงสู้เฮลสไปโนไม่ได้มึงก็ยอมรับความจริงนะ